สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านนาโซล่าเซลล์ อำเภอบุณฑริกนะครับ นี่ครับ ก่อนที่เฮาจะไปทำงาน เฮาก็ต้องมาดูฮั้วดูสวนครับ มื้อนี้จะออกแนวเสียงแบบภาษาภูไทจักหน่อยครับ เพราะว่ามันก็จะมีเสียงรถเสียงลาเนี่ยครับ เพราะว่าทางหลังมันจะเป็นทางนะครับ เป็นถนน เป็นทางหลวงชนบทนะครับ ลัดไปใส่บ้านสร้างม่วง ลัดเส้นนี้จะลัดไปนาจะหลวยได้นะครับ อำเภอนาจะหลวยนะครับ เป็นน้ำตกห้วยหลวง น้ำตกถ้ำบักเตียวแหละครับ ไปทางพี้ ไปทะลุออกไปเจอน้ำตกห้วยหลวง สวยมากครับ ฤดูกาลนี้เนี่ย โอ้ย น้ำหลาย ถ้าผู้ใดจะมา มาเที่ยวชมได้เลยครับ ครับ มื้อนี้เราจะมาพูดถึงที่เฮาสินำเสนอจะว่าพรีเซนต์ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราได้ปลูกนะครับ ถือว่าอาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจเลยครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจได้ เราก็ปลูกได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ เกือบๆเข้า 2 ปีแล้วครับ พืชชนิดนี้เป็นพืชที่ปลูกง่ายครับ ตายยากครับ ปลูกง่ายตายยาก แล้วก็ให้ผลผลิตเกือบตลอดปี ถ้าน้ำเราสมบูรณ์นะครับ ถ้าน้ำเราถึงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกัน พืชชนิดนี้ก็คือไผ่ ตระกูลไผ่ครับ นี่ครับ ตระกูลไผ่นะครับ ที่เฮาเอามาปลูกนี่เป็นไผ่ เขาเรียกว่าไผ่บงหวานนะครับ ไผ่บงหวานมันจะเน้นออกไปทางกินหน่อครับ สวยงามแล้วก็กินหน่อ ลำต้นก็ไม่ค่อยจะเอามาทำประโยชน์ได้ส่ำใด เพราะว่าด้วยของเขาน่ะ เป็นพืช เป็นต้นไม้ที่ไม่สูงนะครับ เป็นต้นไม้ที่ไม่สูง ต้นไม้ที่ไม่สูงแล้วทีนี้ลำต้นก็จะงอ สองก็คือลำต้นจะไม่แข็ง เหตุผลที่ลำต้นเขาไม่แข็งก็คือ เพราะว่าในลำต้นเขาจะไม่มีกรดยูริก พวกไซยาไนด์เนี่ย มันจะเฮ็ดให้อันต้นไม้เนี่ยแข็งกล้า ลักษณะนี้หั้นนะครับผม ยูริกกับไซยาไนด์พวกนี้ก็คือ มันจะทำให้ต้นไม้ของเรามันไม่แข็งนะครับ เนื้อจะไม่แข็ง ทีนี้เราก็สามารถกินดิบได้เลยครับ เนื้อมันจะหวาน เนื้อจะหวาน รสชาติมันจะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูครับ รสชาติของเขาจะจินตนาการได้ก็คือ ประมาณเป็นหน่อ นี่ครับ ประมาณเป็นหน่อยอดมะพร้าวแหละครับ ประมาณนั้นเลย เป็นประมาณยอดมะพร้าวแหละครับ รสชาติจะประมาณนั้น อาหารที่เขานิยม เขาจะมาทำก็คือพวกตระกูลยำ สับๆแล้วก็ทำยำสองแกงก็ได้ครับ พวกในกระเพาะปลา ที่หน่อไม้ที่สีขาวๆที่เขาสับๆนะกินแล้วมันกัดกัดกัดนะนี่แหละครับตระกูลพวกนี้แหละครับนี่ครับ สวนไผ่บงหวานของเราก็ปลูกได้ประมาณ เกือบ2 ปีแล้วแหละก็ถือโอเคครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอุโมงค์ไผ่แล้วครับ มันจะ สองก็คือสวยงามนะครับ สวยงามมันจะเป็นซุ้มเข้าหากันครับ นี่ฮะ จะเป็นซุ้มเข้าหากันนะครับ นี่ครับ ลำต้นจะใหญ่มากครับนี่ฮะ หน่อมันนี่หน่อเขากำลังแทงอุ้ยเห็นไหมเนาะ ครับ นี่ กำลังสวยเลยกำลังแทงหน่อสวยเลยครับ อันดำๆนี่นั่น เป็น แกบเผาเลยครับนี่ที่เราเอามาใส่ ก็คือจุดประสงค์ก็คือ เวลาหน่อเพิ่นออกมา มันจะทำให้หน่อมันขาวนะครับ สวยน่ากินนะครับ ตอนนี้นี่คือ เฮาตกแต่งครับ เพราะว่าตกแต่งก็คือตกแต่งกิ่งให้หน่อมันแทงนะครับ ยามนี้มันจะออกหลาย แต่ว่าถ้าเรามีน้ำสมบูรณ์มันก็จะออกตลอดปี ฤดูกาลยามฝนมันจะออกหลาย เพราะว่าน้ำตามธรรมชาตินี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับ วันนี้เราก็เอา มาให้ดูให้ชมครับ กับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อยู่ที่บ้านสวนพันไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีเขาเรียกว่าเบอร์ เขาเอิ้นคัดไซส์ชนิดเรียกว่า เบอร์2เบอร์4เบอร์9ปะนะอย่างที่ผมจับตัวนี้คือเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เบอร์9หน่อมันจะใหญ่มากนี่ครับ ใหญ่มาก เวลาปลูกก็คือหน่อให้หน่อที่ใหญ่ ถ้าเป็นเบอร์2เบอร์2เบอร์3เหมือนกันนี่ฮะมาดูมาดู ต้นเขาก็จะเล็กลงไปนะครับ ต้นเล็กลงไป ตอนนี้ก็คือเริ่มแทงหน่อแล้วครับ ที่สวนนี่เริ่มแทงหน่อออกมาให้รับชมให้ชื่นชมแล้ว นะครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ ถ้าผู้ใดอยากซิม ก็พอได้กินได้กินอยู่ครับ กับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอยู่ที่บ้านนาโซล่าเซลล์อำเภอบุณฑริกสระบุรี จะ ไม่มีอะไรมากครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านสำหรับสายเกษตรเฮา สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ